สวัสดีจ้าคุณตา ข่อยสิมารีวิวของหมู่บ้านนี่นะเพิ่นได้ถนนใหม่ ข่อยก็ดีใจนำเพิ่นนำก็เลยสิมาถามข้อมูล คุณตาว่าบ้านโนนอุตส่าห์นี่กี่หลังคาจ๊ะ
ประมาณผมบ่ได้นับประมาณ 10 กว่าหลังคาบ่ถึง 20
ประมาณถึง30บ่
บ่
บ่ฮอดเนาะเป็นหมู่บ้านน้อยๆเนาะ
ครับประมาณนั้น
แต่ว่าแต่ก่อนเพิ่นคือจังบ่เข้าไปในนุ่มเขาร่วมกับหมู่บ้านกระเบื้อง
ก็บอกคนละหมู่คนละหมู่ผมคนละหมู่สอง
อ๋อเพิ่นได้มา มาเข้าน้ำกับบ้านไอ้บ่แก้เนาะ
โอเค ครับ
จ้ะ อันนี้ก็ดีใจบ่ที่ได้ถนนคอนกรีตแล้วจนฮอดถนนลาดยาง
ครับ ไม่ใช่
ข่อยก็ดีใจนำเนาะข่อยก็คนมักกระเบื้องนั่นแหละจ้ะแต่ว่าข่อย
อืม
ประทับใจเพราะว่าข่อยอยากมา ถ่ายเป็นว่าความทรงจำไว้นะ
อืม
จากนี้ต่อไปบ้านเจ้าก็สิสบาย
อืม
ขี่รถ ไปแม่นบ่รถสิ่งรถหยังกันเนี้ยก็สะดวกหมดเนาะฝนตกฝนหยังตะกี้
อืม
ก็สิบ่ต้องลำบากกันแล้วโอ้ยได้เรียบร้อยแล้วจ้าขอแสดงความดีใจด้วยจ้า
ครับสวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะ จ้าตอนนี้ก็สิไปรีวิวหมู่บ้านโนนอุตส่าห์จ้า ตรอกซอกซอยต่างๆ ดีใจกับเพิ่นหลายเพิ่นได้ถนนคอนกรีตใหม่ ความลำบากสมัยแต่กี้โอ้ยลำบากหลาย ถนนหนทางบ่ว่าแต่การเดินทางไปนั่นไปนี่ เดี๋ยวนี้ก็สิสบายแล้วจ้า ได้ถนนใหม่ถนนคอนกรีตประเทศไทยก็พัฒนา ร่วมมือกันนำพาชาติไทยเจริญ ไป เบิง หมู่บ้านรีวิวเบิงหมู่บ้านเพิ่นเลยจ้า ตามกันไปเบิงยาวๆจ้า อันนี้ก็เป็นศาลปู่เจ้าเพิ่น เป็นศาลาประจำหมู่บ้าน ประกอบ พิธีกรรมจ้า แต่ละหมู่บ้านก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป บ้านโนนอุตส่าห์หมู่2พัฒนาแล้วเด้อ จ้ากับเบิ้งถนนบ้านโนนอุตส่าห์ก็จะได้รับการปรับปรุง ถึงจะ หมู่บ้านบ่ใหญ่แต่ก็เต็มไปด้วยความมีเสน่ห์ คนในหมู่บ้านนี่ก็อัธยาศัยน้ำใจไมตรีดีงาม เงียบสงบดีจ้าบ่มีเรื่องบ่มีหยัง บ้านโน้นอุตส่าห์สามัคคีพัฒนา ขอแสดงความดีใจนำที่เพิ่นได้ ถนนใหม่ในครั้งนี้จ้ะ คอยกับปลื้มใจชาวบ้านกับพัฒนาดูสิคุณตานะคุณตาชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเรื่องทรงชาตินะ
อ๋อตาเรืองเนาะ
ตาเฮือง
ตาเฮืองอันนี้ก็ชื่อเสมอจันทร์คุณตานะขยันมากเบิ่งว่าได้เพิ่นได้มีน้ำใจมากกว่าให้ถนนสาธารณะให้ได้สะอาด งานส่วนร่วมเฮาก็ยัง ร่วมมือร่วมใจ แม้แต่งานของเราเองเฮาก็ พัฒนาหลังงานส่วนร่วมเฮาก็บ่ทิ้งเพิ่นก็ได้มากกว่า ในครั้งนี้ จิตใจแสนดีงามคุณตาก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติได้เจริญไปพร้อมกันนะจ๊ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะคุณตาจ้ารับมือนะจ้า สวัสดีจ้าแล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ